สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดีตอนพิเศษ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมสกู๊ปบรรยากาศงานอาลัย การจากไปของสองศิลปินแห่งชาติระดับตำนาน แห่งวงการบันเทิงไทยบ้านเรา ที่ทั้งสองท่านแม้จะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ผลงานความทรงจำและความดีงามของทั้งสองท่าน ที่ทำประโยชน์แก่ประเทศไว้มากมาย ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราคนไทยแน่นอนนะคะ นั่นคือคุณเศรษฐาศิลฉายาและคุณสรพงษ์ชาตรีสองศิลปินแห่งชาตินะคะ ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่เรื่องราวและผลงานของทั้งสองท่าน จะคงอยู่ในความทรงจำของประชาชนคนไทยแน่นอนค่ะ เรื่องราวของสกู๊ปนี้จะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ คนดีสังคมดีวันนี้ขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของสองศิลปินนักแสดงชื่อดังระดับตำนานของเมืองไทย พระเอกและศิลปินในยุค 70 และยุค 80 นะคะ ถือเป็นเรื่องน่าเศร้าที่สองศิลปินแห่งชาติระดับตำนาน ได้เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ นั่นคือคุณเศรษฐาศิลฉายา ศิลปินนักแสดงพิธีกรชื่อดัง จากวง The Impossible ศิลปินแห่งชาติที่จากไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในวัย 77 ปี ด้วยโรคมะเร็งปอดนะคะ จากนั้นไม่ถึง 1 เดือนค่ะ คุณสรพงษ์ชาตรี อดีตพระเอกชื่อดังในตำนาน ฉายาพระเอกนักบุญ ก็ได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาด้วยวัย 73 ปีเช่นกัน นับเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยทีเดียวค่ะสำหรับคุณเศรษฐาศิลฉายานั้นนะคะ ได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะคะ แล้วก็ได้มีพิธีสวดพระอภิธรรมศพเสร็จสิ้นไป ตั้งแต่ระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอนะคะกำหนดวันพระราชทานเพลิงศพในลำดับต่อไป
ตั้งใจจะสวดคุณพ่อไปจนครบ100 วันนะคะ ก็คือจะสวดทุกวันจันทร์ไปจนกว่าจะครบ100 วัน พอคุณพ่อเกิดวันจันทร์นะคะเราก็เลยสวดทุกวันจันทร์ ตอนนี้ก็ เพิ่งผ่านมา2 อาทิตย์นะคะ ที่เราเริ่มสวดวันจันทร์ อันนี้เป็นอาทิตย์ที่2ค่ะ เราก็ จะสวดไปเรื่อยๆจนถึงนู่นเลยค่ะ 30 พฤษภาคม
สำหรับคุณเศรษฐาศิลฉายา ศิลปินแห่งชาติปี 2554 เกิดวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2487 เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 16 ปี ด้วยการเป็นคนขนเครื่องดนตรี ในวงดนตรีของน้าชาย สุรสิทธิ์สัตยวงศ์ อดีตพระเอกวงดนตรีชื่อดัง จากเด็กขนของอาต้อยเศรษฐาศิลฉายา ฝึกทักษะดนตรีและการร้องเพลงด้วยตนเอง จนตั้งวงดนตรีชื่อวง The Impossible ในตำแหน่งนักร้องนำโดยอาต้อยเศรษฐาได้เป็นนักร้องนำของวง มีเพลงฮิตติดหูโด่งดังมาก อย่างเช่นเพลงเป็นไปไม่ได้ จากนั้นอาต้อยเศรษฐาชลฉายาเริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยอาเปียกโปสเตอร์ให้ร่วมบรรเลงเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องโทนในปี 2513 ซึ่งเรื่องนี้คุณอรัญญาคู่ชีวิตยังได้ร่วมแสดงอีกด้วย และยังแสดงภาพยนตร์คู่กันระหว่างอาต้อยและอาเปียกอย่างเรื่องชื่นรัก จนไม่นานทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแต่งงานและมีบุตรสาว คือคุณอีฟพุทธธิดาศิระฉายาค่ะ นอกจากนี้นะคะอาต้อยเศรษฐาชลฉายายังได้โด่งดังในบทบาทของพิธีกร อย่างเช่นพิธีกรรายการมาตามนัดและอีกหลายรายการค่ะ ส่วนทางด้านคุณสรพงษ์ชาตรี พระเอกในตำนานฉายาพระเอกนักบุญศิลปินแห่งชาติ หลังจากเสียชีวิตจากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา ก็ได้นำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดเทพศิรินทราวาสโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพวงมาลาหลวง ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติสูงสุดแก่คุณสุรพงษ์ชาตรีและครอบครัวค่ะ สำหรับคุณสุรพงษ์ชาตรีนั้นมีกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพนะคะตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมถึงวันที่ 17 มีนาคม จากนั้นก็จะเก็บบรรจุร่างไว้ 100 วัน เพื่อรอกำหนดวันพระราชทานเพลิงศพจากสำนักพระราชวังต่อไป สำหรับคุณสรพงษ์ชาตรีนะคะมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มาแล้วกว่า 600 เรื่อง ได้รับการชักนำเข้าสู่วงการภาพยนตร์ไทยตั้งแต่ปี 2512 โดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ภาพยนตร์สร้างชื่อชีวิตบัดซบ มือปืน แผลเก่า และยังมีผลงานด้านงานบุญนะคะ การทำนุบำรุงศาสนาไว้มากมายทีเดียวค่ะ สำหรับผลงานของทั้งสองศิลปินแห่งชาตินักแสดงอมตะของทั้งสองท่านนี้นะคะ จะเป็นที่จดจำจารึกในความสามารถและคุณงามความดีของคนไทยทั้งประเทศต่อไปอย่างยาวนานทีเดียวละค่ะ คนดีสังคมดีนะคะ ขอร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของสองศิลปินแห่งชาติ คุณเศรษฐาชลฉายา และคุณสรพงษ์ชาตรีค่ะ
มูลนิธิสมัชชาศิลปินแห่ง ของเราขอแสดงความไว้อาลัยต่อสรพงษ์ถึงแม้จะเป็นรุ่นน้องผมก็ประมาณสัก 2-3 ปี ก็ ในส่วนตัวนั้น ให้ความสนิทสนมกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สีเขียวนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย อนาคต เป็น ของที่จะต้องมาเป็นที่ท่องเที่ยวสำหรับประเทศไทยต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณสรพงษ์ชาตรีที่ได้ช่วยเหลือมูลนิธิ สมัชชาศิลปินตลอดมานะครับ มีทั้งบริจาคเป็นเงินเป็นจำนวนหลายหมื่นบาท เพื่อช่วยสนับสนุนให้มูลนิธินี้เจริญเติบโตมา ตั้งเจริญเติบโตมาทุกวันนี้นะครับ
คนดีสังคมดีวันนี้นะคะขอร่วมไว้อาลัยกับศิลปินแห่งชาติทั้งสองท่านนะคะที่เราสูญเสียศิลปินอันทรงคุณค่าของประเทศไปแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับศิลปินนักแสดงที่จากไปในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ด้วยค่ะ ติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่นะคะอังคารหน้าเวลา 14:25 น.สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ